นี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเพราะว่าประเด็นข่าวเนี่ยค่อนข้างเยอะและน่าสนใจนะคะพี่แอน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปตามต่อกันที่เมื่อช่วงเที่ยงเนี่ยเราก็เล่าเปิดเอาไว้พอสมควรสำหรับความคืบหน้าของคดี
อืม
Forex ทรี ดี นะคะพี่แอน
อืมใช่ค่ะ
วันนี้ในส่วนของช่วงสายๆก็มีความคืบหน้าต่อเนื่องกันไปเพราะว่าสองแม่ลูกนะคะกลุ่มผู้ต้องหาในกลุ่มของดีเจแมนแล้วก็คุณใบเตยพร้อมที่ปรึกษากฎหมายก็เข้ารับทราบข้อหานะคะกับทาง ดี เอส ไอ เบื้องต้นก็ให้การปฏิเสธแล้วก็ยืนยันว่าไม่สนิทกับนายอภิรักษ์โกธิด้วยค่ะ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะที่กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ว่าที่ร้อยตรีธารินอยู่ครอบที่ปรึกษากฎหมายแล้วก็นายประภพกลประณีตและนางพรหมพรกลประณีตสองแม่ลูกผู้ต้องหาคดี Forex ทรี ดี กลุ่ม ดีเจแมนแล้วก็ใบเตยเปิดเผยหลังเข้าพบพนักงานสอบสวนคดีพิเศษร่วมสามชั่วโมงเนี่ยนะคะโดยบอกว่า วันนี้ผู้ต้องหาทั้งสองรายเนี่ยเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาหลังจากที่มีการเลื่อนนัดหมายจากวันที่สิบห้ากันยายนแล้วก็ได้รับคำชี้แจงจากร้อยตำรวจเอกวิษณุชิมตระกูลผอ.กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบจนเกิดความกระจ่างในคดีและผู้ต้องหาทั้งสองรายก็รู้สึกคลายความกังวลนะคะแต่ว่าก็มีอาการเครียดอยู่บ้าง โดยเบื้องต้นให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาแล้วก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานคำชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรมาส่งมอบให้กับทางพนักงานสอบสวนคดีพิเศษภายในวันที่สามสิบกันยายนนี้ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะคะทางพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก็จะส่งสำนวนให้อัยการพิจารณาความเห็นว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่เนี่ยนะคะซึ่งตนไม่สามารถที่จะก้าวล่วงได้ว่าที่ร้อยตรีธารินยังเปิดเผยด้วยนะคะว่าสำหรับเส้นทางการเงินของผู้ต้องหาทั้งสองรายนั้นก็เชื่อมโยงกับนายอภิรักษ์โกธิเป็นพยานเอกสารอยู่ในสำนวนรูปคดีในชั้นศาลแล้วก็ไม่สามารถเปิดเผยได้และชี้แจงส่งมอบหลักฐานให้ ดี เอส ไอ ในวันดังกล่าว ส่วนที่มีการอ้างนะคะว่าสองแม่ลูกเนี่ยเป็นแม่ทีมในกลุ่มของ ดีเจแมนแล้วก็ใบเตยขอชี้แจงว่าประเทศไทยเนี่ยใช้ระบบการกล่าวหาเป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงาน ที่สามารถจะทำได้แล้วก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือว่าผู้ต้องหาที่จะต้องมาชี้แจงพิสูจน์ให้ได้ทั้งนี้เมื่อศาลยังไม่พิพากษาตัดสินถึงที่สุดผู้ถูกกล่าวหาหรือว่าผู้ต้องหายังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ยังได้รับโอกาสในทางกฎหมายนะคะ ส่วนแม่ลูกค่ะก็มีดาวไลน์เป็นของตัวเองหรือไม่นั้นเนี่ยนะคะท่านก็บอกว่ายังไม่ทราบนะคะเบื้องต้นเนี่ยคือแต่ว่าไม่มีแต่ในรายละเอียดของเอกสารคือต้องมีการตรวจสอบอีกครั้ง แล้วถ้ามีจริงก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะนอกจากนี้ความสัมพันธ์ของสองแม่ลูกทั้งสองคนกับ นายกัสมากลประณีตผู้ต้องหากลุ่มเดียวกับพิงกี้ก็เกี่ยวข้องเป็นครอบครัวเดียวกันแต่แยกกันลงทุนรวมทั้งไม่มีความสนิทกับนายอภิรักษ์โกธิแต่อย่างใดด้วยนะคะ